กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว South Park กันทุกคน เราจะมาเล่าประวัติตัวละครของแรนดี้มาร์ชครับ ชายที่ที่เมาได้เมาดีครับ เมาจนนิสัยเปลี่ยนไปเลยครับแรนดี้ครับมีอายุ สี่สิบห้า ปีครับ เกิดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สัญชาติอเมริกา อาชีพของแรนดี้นะครับแรนดี้นั้นเขาเป็นนักธรณีวิทยาครับ แล้วก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกกัญชาครับ ศาสนาโรมันคาทอลิกครับ ผู้ที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องพระเจ้าครับแรนดี้ครับเขามีภรรยาชื่อว่าชารอนมาร์ดครับ ลูกชายสแตนมาร์ดและลูกสาวชาลีนมาร์ดครับ ลักษณะตัวละครของแรนดี้นะครับแรนดี้นั้นเขามีผมสีดำ มีหนวด สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนคอปกครับ กางเกงสีเทาเข้มครับ เขานั้นชอบพกปากกาสองสามด้ามครับไว้ในกระเป๋าเสื้อของเขาครับ ลักษณะนิสัยของแรนดี้นะครับแรนดี้นั้นเขามีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมเกินจริงครับ แล้วก็ชอบหมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเองครับ บ่อยครั้งครับที่แรนดี้จะพยายามทำตัวให้ดูเท่ครับ และเป็นที่นิยมสำหรับทุกคนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับลูกชายของตัวเองแรนดี้ครับเขาเป็นคนที่ชอบดื่มหนักครับ เขาชอบมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวครับ แล้วก็มีความรุนแรงครับ ทุกครั้งที่เขาเมาครับ เขาจะถอดกางเกงตัวเองออกมาให้เหลืออยู่แต่เท้าของตัวเองครับ วีรกรรมแรกของเรนดี้นะครับเรนดี้นั้นครับได้ทำการขโมยรถชาวบ้านชาวช่องครับ ที่ผ่านหน้าบ้านของเขาครับ เพื่อที่จะเอาไอเทมในมือของเขานะครับ ไปส่งให้กับลูกตัวเองนะครับ วีรกรรมที่สองของเรนดี้นะครับเรนดี้นั้นครับชอบไปหาเรื่องกับผู้ปกครองฝ่ายตรงข้ามครับ โดยมีอยู่ว่าครับโรงเรียน South Park นั้น ได้ทำการแข่งเบสบอลกับโรงเรียนอื่นครับ โดยที่ให้ผู้ปกครองนั้นสามารถรับชมได้ครับ แต่ในระหว่างการแข่งขันครับเรนดี้นั้นเขาได้พูดยั่วยุกับผู้ปกครองฝ่ายตรงข้ามครับ จนทำให้ผู้ปกครองฝ่ายตรงข้ามนั้นโมโหครับ โดยที่เรนดี้นั้นครับเขาชอบพูดจายั่วยุโมโหไปมาครับแล้วก็ถอดเสื้อต่อยเลยครับ แล้วก็ชอบทิ้งท้ายตอนที่เขาต่อยเสร็จแล้วก็โดนจับ แล้วเขาก็ชอบพูดว่า This is America
No, this is America!
ก็นั่นแหละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ